สวัสดีค่ะทุกคนก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Malihom CA แคลิฟอร์เนียกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ปักหมุดไปที่สะพานปูชักนะคะ หรือสะพานปลานะคะ วันนี้วันที่ เจ็ด เดือนเมษายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งนะคะ ทุกคนก็เดินหน้าตรงไปที่สะพานสะพานปูชักหรือสะพานปลานะคะ เขาก็จะเปิดเวลาประมาณ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ทุกคนที่นี่เป็นแหล่งทะเลอาหารสดที่เพชรบุรีชะอำนะคะ ที่เป็นอาหารทะเลที่มีคุณภาพแล้วก็ได้หิ้วกันมาสดๆ กินสดๆกันเลยค่ะ อันนี้เรากำลังเดินหน้าไปที่สะพานปูชักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารทะเลสดๆ แล้วก็ชมราคากันนะคะว่าแพงไหมนะคะ ก็วันนี้แม่บ้านอเมริกานะคะ กลับมาที่เมืองไทยพามาแนะนำนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าอยากจะรีวิวนะคะ ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมราคาแล้วก็อาหารทะเลพร้อมๆกันเลยจ้า จะถึงกันแล้วนะคะทุกคนในส่วนของการจอดรถนะคะ ก็ถ้าไม่อยากเสียตังก็หาจอดด้านนอกเลยค่ะ แต่ว่าถ้าด้านในเขาจะมีที่จอดรถนะคะ ราคาก็ สามสิบ บาทนะคะ ข้างในเลยนะคะ เข้าไปข้างในด้านหน้านะคะเลี้ยวขวา สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็ที่นี่นะคะจะเป็นตลาดทะเลสดนะคะ ชาวประมงก็จะไปหาทะเลหาปูหาปลาสดๆนะคะ มาขายที่นี่นะคะ ทุกคนถ้าใครมาเช้าหน่อยก็จะมาทันที่เขาเอาเรือลงนะคะ ก็ต้องมาแต่เช้าๆหน่อยนะคะ แต่เราตอนนี้มาสายแล้วค่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ ก็มาถึงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คนก็ประปรายไม่ถือว่าเยอะมากเท่าไหร่นะคะ เพราะวันนี้เป็นวันอ่ารู้สึกว่าจะเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็จะเป็นราคาต่างๆนะคะ ใครที่อยู่โซนอเมริกานะคะ ก็คูณไปนะคะ สามสิบสามจุดสาม ประมาณนี้นะคะในส่วนของดอลลาร์นะคะ ก็จะเอ่อหารสิ สามสิบสามจุดสาม นะคะ ก็จะได้ราคาดอลลาร์นะคะ ราคาเฉลี่ยที่นี่ก็เห็นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ก็ถึง ห้าร้อย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราซื้ออะไรนะคะ กุ้งหอยปูปลามีเต็มเลยค่ะ ก็ตามไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างและราคาเท่าไหร่ก็ดูกันในคลิปเลยนะคะ อาหารทะเลสดๆ แล้วก็มีคุณภาพต้องมาที่ local ซีฟู้ดที่นี่นะคะ สะพานสะพานปูชักหรือสะพานปลานะคะทุกคน ลืมบอกไปค่ะทุกคนที่นี่นะคะ หลังจากที่เราสั่งอาหารทะเลนะคะกับเขาแล้ว เราสามารถที่จะให้เขาปรุงสำเร็จให้เราได้นะคะ ไม่ว่าจะ นึ่งปิ้งย่างแล้วก็
ไปดูราคาสำรวจราคาก่อน
ทำเมนูต่างๆนะคะก็จ่ายพิเศษเข้าไปนะคะก็ไม่แพงนะคะ
ไปกินหอยหวาน
จะมีเราทำกุ้งเผาเนาะที่เราสั่งไปหรือไม่เราจะให้เขาทำเมนูอะไรต่างๆก็จะมีจ่ายค่าปรุงพิเศษไม่แพงค่ะยังไงก็แนะนำนะคะมารีวิวที่นี่นะคะน่าสนใจมากอีกที่หนึ่งเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวรับชมคลิปไปเลยค่ะว่ามีอะไรขายบ้างนะคะเผื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนที่มาท่องเที่ยวแถวนี้ได้มารับชมแล้วก็มาจัดซื้อจัดหาที่นี่กันนะคะ Local Seafood ที่ชะอำเพชรบุรีค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสะพานปลานะคะทุกคนก็เพื่อข้ามไปอีกฟากหนึ่งของ บ้านชาวบ้านนะคะแล้วก็เห็นไหมคะมีเรือประมงนะคะจอดเต็มเลยนะคะน่าจะเป็นช่วงเช้าที่เขาจับกุ้งหอยปูปลามาค่ะแล้วก็เอามาขายที่ตลาดตลาดแห่งนี้นะคะสดๆกันทั้งนั้นเลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
ไกลยังของแกหมดแล้วนะของหน้า ฉันจะกินหอยหวาน สามร้อย เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอก่อน เดี๋ยวปุ๊กเธอดูราคาสำรวจราคาไว้ก่อน หมึกไข่ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ ร้อยห้า มีแบบเนาะ
ปลาทอดปลานึ่งได้นะคะ เปิ้ลแม่ไปหาหอย ไปนู่นมั้ง ไปซื้อหอยมาเนี่ย
กุ้งไหมครับ
สองร้อยห้าสิบเลยนะคะสามร้อยสามห้านะคะ ก่อนได้ค่ะ
ปูม้ามีนะคะพี่โลละสี่ร้อย ปูม้านะจ๊ะโลสามร้อยมีนะ
สองโล นึ่งค่ะนึ่ง